ผือนา
อันนี้ผือนาเนาะครับสีม่วง
จ้าอันนี้ผือนา
สีชมพู ส้ม เขียว อันนี้เดะครับ
อันนี้อันนี้ใบนี่ใบกกนี่อันนี้กก
อันนี้กกเนาะครับ โอ้ กกเส้นเล็ก ครับ
อันน้ำอันนี้โม่นี่คือผือโม่นี่มันสิเป็นจั่งซี้นี่ผือโม่
ครับ
มันสิเป็นเหลี่ยมจั่งซี้
อันนี้ผือโม่เนาะครับ
ผือโม่ ผือโม่
อ๋อครับ
ผือโม่เป็นจั่งซี้
อันนี้ผือ
เราต้องเอาได้แต่หน้าน้ำ
ครับ อันนี้ผือนาเนาะครับ
อันนี้ผือนานี่ผือนานี่
อ๋อ มันเบิ่งจั่งซี้ก็ทรงคล้ายคล้ายกันเนาะครับ
จ้าเบิ่งสิทรงคล้ายๆกัน แต่เวลาเราบายมันสิบ่คือกันเดะอันนี้ลำมันนี่นี่ อันนี้ลำมัน อันนี้สิเป็นสายผือ อันนี้สิเป็นใบนี่ ใบผือนานี่ นี่เป็นใบมันสิเป็นปุกใหญ่ๆจั่งซี้ใบมัน
ใบผือนา
เวลาเราตำมันสินุ่ม
อ๋อ
แฮ่งใช้แฮ่งนุ่มเดะผือหมู่
โอ้ แต่ว่าผือกกนี่จะทนสุด
จ้าผือผือผือกกนี่ทนสุดทนนั่นล่ะผือโม่แดง
อันนี้ผือโม่เนาะครับ
แม่เอาไว้ แม่เลยสิตำผือนาให้เพิ่นซะก่อน
อันนี้ผือนา
จ้าผือนา
โอ้ ผือกกใหญ่ ผือโม่ใหญ่สุด ผือนารองลงมา
จ้า
แล้วก็ผือกก
กกนี่มันสิเป็นลำกลม
ครับ
ผือนานี่มันสิเป็นโอ้ผือโม่สิเป็นเหลี่ยม
ครับ
ผือนานี่คันใบมันก็เป็นจั่งซั้นแต่ว่าคันเป็นนั่นมันก็เป็นเหลี่ยมคือกันกับผือโม่
ผือนาผือโม
เราก็มาซอยเอา
่
อันนี้บ่แม่นโม่เดะนี่ผือนาเดะ
โอ้ แม่นบ่ครับ อันนี้ผือนา
นี่นี่ผือโม่
อันนี้ผือนา ผือโม่
มันสิคล้ายๆกัน
อ๋อ ครับ โอเคครับ